สวัสดีครับท่านผู้ชม และเพื่อนนักตกปลา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปไหนกันลูก
ตกปลาครับ
ไปตกปลาครับ
<laughs> วันนี้จะไปเที่ยวกันไปซิ่งกันนะฮะมีเด็กๆนะฮะไปด้วยเปิดคลิปกันในรถเลยครับนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันฮะวันนี้จะได้ผลงานหรือว่าจะได้ อะไรนะฮะจะ <laughs> จะได้เป็นไงบ้างพี่ออยวันนี้
ฮะ
มีโอกาสได้ไหมครับ
ได้
โอ้ได้นะวันนี้ไปกับเด็กๆสามหนุ่มนะฮะ พี่น้องตระกูลอนะพี่ออยพี่อาร์มและเจ้าเนทคนเดิมนะฮะ ผมจันหมายครับ <laughs> คนเดิม ไปฮะเดี๋ยวเราไปตกปลากันครับเช้านี้ฮะ ครับสำหรับบ่อที่จะไปวันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยยังไม่เคยไปฮะพอดีเด็กๆเขาเขาชวนนะฮะ คงจะโดนเด็กหลอกหรือเปล่าไม่รู้นี่ <laughs> เดี๋ยวลองไปดูกัน นะครับ
ไม่หรอกนะอามนะ
ไม่หลอก <laughs> มีปลาอะไรบ้างน้องออย
มีปลาจีนอนุนปลากระโฮด้วย
เลอโอ้โห
แล้วก็มี ยี่สกสวาย
เออ
เยอะ
แล้วมันจะกินแล้วปะล่ะ อ่าโอ้ยมีข้างมีทางรถไฟด้วย
น่า น่าจะ ต้องกินเลย
ต้องกินไง
มาขนาดนี้ก็ต้องกินแล้ว
เออไม่กินเราก็กินนะมีข้าวเหนียวมาวันนี้ <laughs> นะก็เสาร์อาทิตย์ก็ออกตกปลากันครับ เป็นความสุขเล็กๆของนักตกปลา แม้ว่าอาจจะไม่ได้ปลาก็ เป็นไง
ขอแค่ได้มาตกก็พอ
นี่ <laughs> พี่เนทบอกขอให้ได้ออกจากบ้าน <laughs> หนีแม่ <laughs> หนีไม่เลี้ยวแม่นี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใช้งาน
โอ้ย ใจมันร้อนมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยอืม อ่ะเดี๋ยวไปกัน และแล้วก็มาถึงครับ <laughs> ดูหน้าหนุ่มๆนะ <laughs> เต็มไปด้วยความหวังครับวันนี้
ได้เอาเขาบอกมันต้องได้แล้วหน้าน้องอาร์มเขา
เดี๋ยวดูที่ว่าจะลงจุดไหนดีฮะ
อามบอก
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ครูหมายมา <laughs> โอ้ย ไม่รู้ว่าจะโดนไหม
ฮะ
โอเคฮะ โอ้ย
ไปไหนพี่ออย
เล่นเอาเหนื่อยวะพี่เนทเว้ย มาเดี๋ยวเรามาประกอบคันเบ็ด เตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ เหนื่อยไหม
ไหนครับ
เดินเหนื่อย โอเค
ยังไม่ได้ตกเลยเหนื่อยแล้ว
อืม พี่พี่เนทหิวแล้วไง
ครับ
เออเพิ่งมาถึงหิวแล้วตอนนี้กางเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ
คนออกไปนะ
นะเดี๋ยวมาดู นะฮะเหยื่อนะเหยื่อก็เหยื่อเป็นเหยื่อสูตรตกปลาหน้าดินของจันหมายฮะของผมเองครับ นะ โอ้ยเดี๋ยวพรมน้ำหน่อย วันนี้จะได้ปลาไหมเนาะ นะครับเดี๋ยวมาปั้นเหยื่อทำเหยื่อกันนะครับแล้วก็จะตีเลยฮะ <laughs> ลงเบ็ดไปแล้วครับห้าคันนะฮะ เด็กๆก็นั่งเล่นอะไรฮะ เล่นเรือบังคับไปไหนแล้วเรือบังคับอ่ะ
โน่นโน่ ปลาไม่กินก็เล่นไปก่อน
อืม <laughs>
โอ้โหเหลือชอบ
นั่นนั่นแหม ปลาไม่กินก็เล่นกันแล้ว เอา ครบเด็กเนาะ <laughs> โอ้ยหัวเราะ
หนูกระบาบ
อืมไปนู่นแล้วไง
หวัง ไปเรื่อย
แอ นแอนแอนแอน ยี่สบครับกินทุ่น
โอ้โหกูโดนปลาไอโดแล้ว
ติดสายนู้น
โดนไอโดครับผม นี่โดนไอโดครับ
โอ้ตัวน้อยเดียว
นี่
ตัวน้อยเดียวเอง
ได้ครับชะโด ตามหาทั้งวัน กำลังบ่นอยู่เลยครู นี่โดแล้ว โดละ อยู่ไหม
ฮัลโหล อันนี้ต้องใช้สวิงซ้อนวิ่งต่อสวิงอยู่ใน ถุงเขียวเข้าไป
อ่า ตั้งกล้องไว้นี่ก่อน
นั่นแหละ อยู่ครับ อ่ะดูแล้วไป จะถ่ายจะดูตัก
นี่
เฮ้ย หลุดไปแล้ว
หลุด
ครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนการตกทุ่นลอยกันหน่อยนะครับ นะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวตัด ตัดเอาสายนี้ออกก่อนนะครับ โอเคตัดแล้วนะฮะ เราก็อันลำดับแรกนะฮะ ก็จะร้อย line stopper นะครับ line stopper เข้าไปในสายของเราซะก่อนนะครับนี่ได้หนึ่งลูกนะครับ เพื่อความชัวร์ <laughs> เดี๋ยวใส่สองลูกเลยครับ ใส่สองเม็ดเลย line stopper ไหนตาก็ไม่ค่อยดี ยังจะเอาแว่นมาบังอีกเนาะ นะฮะใส่สอง สองเม็ดเลยครับ line stopper กันเขาลูดนะฮะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็ จะใส่ ตะกั่วโอ่งนะครับ ตะกั่วโอ่งไว้เป็นสมอนะฮะ ถ่วง ไม่ให้เขาลอยไปไหนลอยไปพันกับ ลอยไปพันกับใครนะครับ ตะกั่วโอ่งเสร็จแล้วก็จะใส่ ลูกปัด นะฮะเม็ดใหญ่เม็ดหนึ่ง นะครับ นะฮะ ใส่ลูกปัดนะครับ ต่อไปก็จะร้อยทุ่นนะครับ อาจจะเราจะร้อยทุ่น ไหนว่าไม่ออกเอาออกแล้วนะครับ นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มี line stopper มี มี line stopper มีตะกั่วโอ่งนะครับมีลูกปัดแล้วก็มีทุ่นนะครับ เราจะใส่ลูกปัดลูกล่างอีกสักลูกก็ได้ครับ ใส่ลูกปัดลูกล่างอีกลูกหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะใส่กิ๊บลูกหมุนนะครับ วันนี้เราจะตก ทุ่นนะครับทุ่นลอย โดยความลึกที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ต้องบอกว่าบ่อนี้ไม่เคยมาก็ยังไม่รู้แหล่งนะฮะยังไม่รู้ว่าตรงไหนตื้นตรงไหนลึกนะครับ เลยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของปลา นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทบทวนใหม่นะครับ เราจะใส่ลาย stopper นะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ตะกั่วโอ่ง นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นลูกปัด นะลูกปัดหนึ่งเม็ดนะฮะแล้วก็ ร้อยด้วยทุ่นนะครับแล้วก็มาลูกปัดอีกเม็ดหนึ่งแล้วก็ผูกกิ๊บลูกหมุนครับนะฮะ ก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรารูดไว้ที่หนึ่งเมตรก่อน เอาละ ทุ่นหายไปแล้วครับ ยังออกแล้วดังแล้ว
โอ้โห
โอ้
น้ำ ว่าปลาอะไร
สดก็ถวาย ดูสิ ตัวไปไหน ตัวไหวเล็ก ดัก นั่นแหละ ไปเยอะ จำไว้ดิสวยมา ไม่ได้แล้วนี่ว่า ทุ่นหายไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อย ออกแล้ว
ดูได้นะ ได้ก็คือ อ่ะ อยู่
ต้องดูต้อง ถ่ายขึ้นมา เอ้ย อยู่หรือหลุดไปแล้ว
อยู่โห
น่าจะยังอยู่ ดูดูกล้องดิว่ามันเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวกูช้อนเอง เดี๋ยวกูหมายช้อนเอง
ทุนไม่ขึ้นเลย
ตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย วิ่งไงอย่างนี้วะ
ต้องอยู่ต้องอยู่ อยู่
ยังไม่โต จะเป็นยี่สกหรือเปล่า เดี๋ยวกูนั่นเองช้อน
นี่ฮะ ยี่สกนะฮะ
ยี่สกรุ่นๆแหมยังมาจะมากินไอ้ <laughs> ขอให้คุมดำเลย
<laughs> ทำเลยโห
อืม
อืด
ถอย
นะผลงานนะฮะ
ปิด ครับก็ได้เวลากลับแล้วครับวันนี้นะฮะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มานะครับบ่อนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ วันนี้ได้อยู่สามตัวนะครับหลุดไปตัวนึงเป็นสวายก็ตัวใหญ่อยู่ที่ได้มาตัวเล็กครับ นะก็ถือว่ายังไม่แห้ว <laughs> แต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควรครับ นะฮะ สำหรับ ใครที่ชมคลิปนี้นะครับขอให้มีความสุขนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะถ้ามีความดีอยู่บ้างนะฮะ นะก็ นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะ นะฮะคลิปนี้คงจะต้อง ลากันไปก่อนนะครับ นะฮะ ขอความสุขสวัสดีจงมีกับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ